What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
Exclusively in cinemas.
สวัสดีครับ วันนี้ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memory นะครับ ต้องขอโทษนะครับที่หายไปนานเลยเกือบสองอาทิตย์ได้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ว่างมาทำกลับมาแล้วเนาะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่อง Spider-Man นะครับ Spiderman No Way Home นะคือ Spider-Man ภาคล่าสุดนี่แหละ ที่จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะ นี่ก็อีกประมาณเดือนกว่าๆจะได้เข้าฉายกันแล้ว วันนี้นะครับเขาได้ปล่อยตัวอย่างที่สองออกมาแล้วเนาะ ซึ่งระหว่างที่ก่อนที่กระแสพวกนี้จะออกมาเนี่ยก็มี ก็มีการไปสัมภาษณ์นักแสดงเก่าๆว่าเขาจะได้กลับมาเล่นกันไหม คนที่ผมสงสารมากสุดคือแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ครับ ไปที่ไหนก็มีแต่คนถามว่าคุณจะกลับมาเป็นสไปเดอร์แมนไหม ในใน Spiderman No Way Home ภาคสามเนี่ย เขาก็เหมือน เขาผมว่าเขารำคาญแล้วล่ะ <laughs> ไปที่ไหนก็ถามบางทีก็บอกว่าไม่เกี่ยวบ้างบางทีก็บอกว่ารอดูบ้าง จนเขาแบบ ก็จะถามเลยนักหนา แต่ว่าอย่างโทบี้แม็กไกวเนี่ยไม่ค่อยมีไม่มีใครเขาไปถามนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้มีงานโปรโมทหนังเมื่อช่วงนี้ เห็นแต่ข่าวสัมภาษณ์แอนดรูว์ การ์ฟิลด์นะ ผมเองก็แอบรำคาญแทนเขาเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ได้ได้แต่ลุ้นว่า Spiderman No Way Home ที่จะฉายประมาณปลายปีเนี่ย จะมี Spider-Man สามคนรวมกันไหม อ่าจนวันนี้นะครับตัวอย่างที่สองได้ปล่อยออกมาแล้วก็มีความแตกต่างจากตัวอย่างแรกพอสมควร แล้วก็มีการคาดเดาทฤษฎีต่างๆนานาจากช่อง จากช่องต่างๆ เลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ หรืออย่าง หรืออย่างว่าจะมี Spider-Man มาอีกไหม เพราะตัวอย่างเนี้ย ตัวร้ายมาเพียบเลยนะครับ คือตัวอย่างที่แล้วเนี่ยเราเห็นใครบ้าง เราเห็นแค่ผ่านๆเนาะมี มีกรีนกอบบินมีอ่า มีด็อกเตอร์ออคโตปัสมานะครับ คือหรือด็อกเตอร์ออกเตเวียสนั่นแหละ เขามา แต่ว่าตัวอย่างเนี้ย จัดเต็มมากเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ดูกันแล้วล่ะ แล้วก็มีหลายๆช่องเขาออกมาทำทฤษฎีกันอะไรกันมากมายแล้ว ผมว่าภาคเนี้ยน่าจะอลังการงานสร้างที่สุดเท่าที่เท่าที่หนังสไปเดอร์แมนเคยมีมาเลย เพราะว่าอย่างถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมดูสไปเดอร์แมนมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ปี สองพันสอง สองพันสอง นี่น่าจะเป็นปีปีสี่สิบปีสี่สิบหกเนาะ ก็มันก็มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก ซี จี คอมพิวเตอร์หรือว่าบทหนังอะไรเงี้ยที่ที่มันจะทำปรับให้เข้ากับ comic ตอนนี้ก็มีการทำทฤษฎีต่างๆนานาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ ถ้าใครได้ดูตัวอย่างแล้วเนี่ยจะเห็น จะเห็นว่าตัวร้ายเนี่ยจะเข้ามากันเยอะมาก อ่ะอย่างแรกเลยอ่ะเรามาพูดถึงฉากหนึ่งก่อนที่ฉากที่ ก็อย่างฉากที่ด็อกเตอร์ออคโตปัสโผล่มาเนี่ยด็อกเตอร์ออกเตเวียสเนาะเขาเขาออกมาสู้กับปีเตอร์ แต่เขากลับพูดว่านายไม่ใช่ปีเตอร์ ประมาณว่า ผมให้ผมเดานะฉากนี้เหมือนกับว่าพอมีแขนเหล็กออกมาปุ๊บปีเตอร์ก็คือใส่ชุดสไปเดอร์แมนเลยทำให้ด็อกเตอร์ทำให้ด็อกเตอร์ออกเตเวียสเนี่ยไม่ได้ ไม่รู้ว่าในชุดเป็นใคร แต่พอ พอชุดแบบไงพอชุดถอดมาปุ๊บเห็นเห็นหน้าปีเตอร์ปุ๊บเอ้า นายไม่ใช่ปีเตอร์ แปลว่า แปลว่าด็อกเตอร์ออกด็อกเตอร์ออคโตปัสไม่ได้ไม่ได้จำหาปีเตอร์คนนี้อยู่ แต่จะหาปีเตอร์ในเวอร์ชันปีสองพันสองไอ้สองอันนั้นสองพันสองแต่ว่า แล้วตัวร้ายนี่โผล่มากันเยอะมาก คือเหมือนกับมาจากจักรวาลต่างๆนะเช่นอ่ะ ถ้าเราเห็นในตัวอย่างเนี่ยจะมากันแบบเต็มอัดแน่นกันมากเลย อย่างเช่นอิเล็กโตรที่แสดงโดยเจมี่ฟ็อกซ์นะก็จะก็จะกลับมากรีนกอบลิน ที่แสดงโดยใครวะผมจำชื่อไม่ได้ละ อันนั้นแหละกรีนกอบลินก็คือกลับมาด้วยเสียงหัวเราะที่คุ้นเคยกัน แล้วก็จะมี แซนแมนอ่ามี ใครอีกว่า ในตัวอย่างนี้มีใครอีกนะ อ๋อ The Lizard ที่จากตัวร้ายจาก Amazing Spider-Man ภาคที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี อ่าน่าจะมีประมาณนี้นะห้าคน <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับว่า ด็อกเตอร์สเตรนจ์บอกว่านะต้องสะสางเรื่องนี้ ให้มันจบ เพราะว่าไม่งั้นจักรวาลมันจะมันจะรวนกันไปหมดนะอะไรประมาณนี้ ผมเองก็ได้ ดูฉากที่ด็อกแล้วก็ด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยก็ทะเลาะกับปีเตอร์เพราะปีเตอร์ต้องการแย่งกล่องอะไรบางอย่างจากด็อกเตอร์ ผมไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ที่แน่ก็ไม่น่าจะใช่ The Eye of Agamotto หรอก มาบอกทุกคนจะตายเพราะสไปเดอร์แมน มันเป็นชะตากรรม เออ ก็น่าสงสัยดีนะทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ให้เดานะฉากนี้อย่างเช่นฉากที่เอออิเล็กโตรโผล่มาแล้วก็ แล้วก็ปีเตอร์แย่งไอ้กล่องนั้นออกมาจากด็อกเตอร์สเตรนจ์ได้แล้วเนี่ย มันมันมันถ้าใครดูเคยเคยดูด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่ฉากที่มันมีเมืองที่แบบ ที่ไงอะตึกตึกร้างบ้านช่องมันไขว้เขวแหละ มันก็จะอารมณ์คล้ายๆกันตอนนั้น แล้วก็มีบางฉากที่ ฉากสุดท้ายที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์พูดว่า พวกเขากำลังมาฉันหยุดมันไม่ได้ เฮ้ยใครมาอีกอะ เป็นเป็นอะไรที่ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่ามาถึงสไปเดอร์แมนจากอีกสองจักรวาลเหรอ เขากำลังหลุดมาแล้วฉันหยุดไม่ได้ ผมให้ผมคิดว่าเฮ้ยมันก็มีลุ้นนะที่ว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะได้กลับมารวมกันสาม สามคนอย่างที่อย่างที่เราคาดหวังกันเอาไว้ ตอนนี้ก็ย้ำว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่คาดหวังนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูสไปเดอร์แมนมากๆ แล้วก็คาดหวังว่าอยากให้สามคนนี้มารวมตัวกันต่อสู้ คือตอนนี้ตัวร้ายมันมีทั้งหมดห้าตัวที่เข้ามา มีห้าตัวแล้วปีเตอร์คนเดียวจะไปสู้อะไรไหวด็อกเตอร์สเตรนจ์เวอร์ชันนี้ก็ดูแล้วจะไม่ค่อย ไม่ค่อยรับ เหมือนกับไงเดียไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรมันไม่ใช่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ขอโทษครับมันไม่ใช่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่เรารู้จักกันนะ มันดูไม่มีความเป็นสุขุมรอบคอบอะไรเลยโยนความผิดให้ปีเตอร์อย่างเดียว และไอ้กล่องที่ปีเตอร์แย่งจากด็อกเตอร์มันคืออะไร แล้วแล้วคนอื่นๆนะอย่างเพื่อนของปีเตอร์เนี่ยก็หลุดเข้ามาด้วย แล้วก็มีฉากหนึ่งที่ เอ็ม เจ ตก ตกจากที่สูงอ่ะ มันมีทุกเวอร์ชันอยู่แล้วถ้าใครชินตา เหมือนเป็นตัวภาระแทบทุกภาคเลย แล้วภาคนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ผมนะผมยังคาดหวังนะว่าจะจะได้เห็นสไปเดอร์แมนสามคนนะ เพราะว่า เพราะว่าผม ทุกๆคนก็คาดหวังเหมือนกันแหละแล้วก็ตอนนี้ เขาอาจจะยังไม่อยากปล่อยตัวอย่างมา แล้วถ้าเกิดตัวอย่างแบบไม่มีสไปเดอร์แมนสามคนเงี้ยผมว่าคนที่จะลำบากที่สุดก็น่าจะเป็นแอนดรูว์การ์ฟิลด์นั่นแหละที่ต้องมานั่งตอบคำถามกันว่าคุณจะโผล่ในสไปเดอร์แมนเวอร์ชันโนของน้องทอมฮอลแลนด์ภาคสุดท้ายนี่ไหม แล้วก็ ผมว่าอีกเป็นข่าวหนึ่งที่เศร้าๆนะเพราะว่าทอมฮอลแลนด์บอกว่าถ้าจบสไปเดอร์แมนภาคนี้แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แสดงเป็นสไปเดอร์แมนต่อแล้ว คืออาจจะต้องเอาเพื่อต้อง reboot ใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนคนอีกอะแต่มันคงไม่ใช่อะไรที่ที่แปลกแล้วล่ะเพราะว่าก็เปลี่ยนมาทั้งสองคนแล้วเนี่ยคนที่สาม ถ้าจะมีสักคนคงไม่คงไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่อะไรมากแล้วหรอกเพราะว่า มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามทำตามกาลเวลานะเหมือนกับเจมส์บอนด์ที่เปลี่ยนมาตั้งหกคนตอนนี้กำลังหาคนที่เจ็ดอย่างเงี้ย อ่าเราก็มารอลุ้นกันว่า Spider-Man ภาคนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูอยู่อีกหรือเปล่าหรือว่าที่เราเห็นในตัวอย่างอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่ามาเวลมันชอบสับขาหลอกคนดูอยู่แล้ว ลุ้นกันครับวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมเองก็จะต้องไปดูวันแรกเท่านั้นอ่าวันแรกเราจะรีบมาทำรีวิวเลยครับ ส่วนใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์แชร์ความเห็นพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ